สนุกกันพอยังเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วรถพ่อกูแล้วเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ยบอกเลยนะไอ้เหี้ยกูตามเผา ร้านแม็กมันด้วยไอ้เหี้ย
ด่าเขามาเยอะแล้วไอ้สัตว์มึงต้องเจออย่างนั้น
เล่นเหี้ยอะไรเนี่ยกูกลัวความสูง ไอ้เหี้ย ฟาร์มกู แล้วมึงมาทำแบบนี้กูได้ไงทำงานไอ้เหี้ยลุกไอ้หน้าหมี
นี่นะครับผิดคิวนะครับ ไม่ได้เตรียมเลยนะครับ สาบานให้ตายนะครับ
ไอ้เหี้ยเบาๆไอ้สัตว์ อีสัตว์มึงไปดูฟาร์มไก่ก่อนอีเหี้ย
เอากูมาตกน้ำกับโทนี่นาหี แบบนี้ไม่ใช่ทรงเอแล้ว
ไอ้เหี้ย
ลุงเป็นไรปะเนี่ยไอ้เหี้ยปากแตกเลยเหรอ
ร้านมึงอะร้านเหี้ยอะไร